นี่ ก็จะข้ามทางรถไฟนี่ไปก็จะเป็นชิมฮงแล้ว นี่ไง นี่ไงชิมฮง ซ้ายขวาวิ่ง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  เดี๋ยวเราจะใส่ถุงหิ้วกลับบ้านกัน ได้มาแล้วนี่เลย เราก็จะเดินกลับไปเหมือนเดิม ร้านชิมฮงนะ เป็นร้านที่แบบดังในเพจของพิจิตรนะ สวัสดีวันนี้เราจะไปร้านชิมฮงที่พิจิตร ตอนนี้เดินถึง นี่เลย แยกทางรถไฟละ นี่ ก็จะข้ามทางรถไฟนี่ไปก็จะเป็นชิมฮงแล้ว เป็นเซเว่นใช่ไหม ถ้าเกิดว่าข้ามไปปุ๊บก็จะเป็นชิมฮง นี่ไง นี่ไงชิมฮง ซ้ายขวาวิ่ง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  นี่เลย นี่ไง เราก็เดินมาละ เรามัน สู้อยู่แล้วใกล้ๆเอง ที่ร้านชิมฮงนะ มาหลายครั้งมาก ตอนเนี้ยเมื่อวานที่มาใช่ไหม เขาจัดเป็นธีมแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ คริสต์มาส ได้ร้านน่ารักมาก ถึงแล้วถึงแล้ว ไปสั่งกาแฟกินชิวๆ ร้านเปิดเร็วนะ กี่โมงอะ 9 โมง เดี๋ยวเราจะใส่ถุงหิ้วกลับบ้านกัน แมวบ้านย่าน่ารักมาก ตาสีฟ้า แล้วก็แบบจมูกดำ มันจะเป็นออกสีน้ำตาลเห็นไหม หูดำ เท้าดำเหมือนใส่ถุงเท้า น่ารักมาก ดูดิ ได้มาแล้วนี่เลย เราก็จะเดินกลับไปเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็เดินออกมาแล้ว ร้านน่ารักมากเลยนะเนี่ย บรรยากาศแบบออกแนวจีนๆหน่อย แล้วร้านก็จะเป็นเหมือนแบบ จะเป็นแบบครอบครัวแบบ เป็นร้านแนวครอบครัวเนาะ เราจัดอยู่ในบ้าน แล้วก็จะเป็นสไตล์จีนๆหน่อย มา ทางโน้นนะก็จะเป็นย่านเก่าวังกดถ้าเกิดไปด้านนู้นใช่ไหมก็จะเป็นแบบ ตลาดเทศบาลอยู่ตรงนู้นแล้วก็จะเป็นเซเว่นเซเว่นที่แบบ ตกแต่งเป็นพิเศษ ซึ่งจะมีไม่กี่ที่ที่แบบตกแต่งเซเว่นเป็นแบบ คล้ายๆแบบร้านเก่าๆข้างหน้าก็จะเป็นแนวแบบ โบราณโบราณหน่อย ทีนี้เดินมาที่ ตรงทางข้ามทางรถไฟเหมือนเดิมอยู่ใกล้มากร้านชิมฮงนะเป็นร้านที่แบบดังในเพจของพิจิตรนะ นี่